สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงบ้านน้องโออิชิ นะครับ เพื่อ พา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขของน้องโออิชินะครับ อ่าเป็นเด็กมีเส้นนะครับ สามารถสื่อสารกับปู่อือลือได้นะครับ เด็กคนนี้นะครับ พี่น้องเฮาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางช่องเฮาสิพาพี่น้องมาตามแนวทางตัวเลขของน้องโออิชินะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ แนวทางของน้องกับเขานะครับ พี่น้องเฮาเขียนบอก อ่าคุณแม่ดาร่าศูนย์เจ็ดตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ทางช่องเฮาได้ลงให้พี่น้องเฮาชมไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ และมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางขึ้นมานะครับบ้านของน้องอีกนะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขว่า ตัวเลขแนวทางของน้องโออิชิ เด็กมีเซนคนนี้ ยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่นะครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาก็เดินมาช่วงบ่ายๆพี่น้อง อ่าเป็นตะพายุมาพี่น้องฟ้าก็มืดก็ครึมนะครับ พี่น้องบ่ว่าอ่าบ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปได้จบบ่นะครับ พี่น้องเฮา นะครับฝนกำลังก่อตัวมาแล้วนะครับ พี่น้อง เอาครับพี่น้องเฮา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางช่อง เฮาสิพาพี่น้องไปตามแนวทางตัวเลขของน้องโออิชิต่อนะครับ ก่อนฟ้าก่อนฝนสิมาฮอดก่อนเนาะพี่น้อง
ถ้าผมอยากเอารถอีปอน
สวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
จ้า
ครับพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
สวัสดีครับพ่อ
แล้วผมแล้วผมก็เอารถบดำ
เอาน้องซีก็ยกมือสวัสดีแม่
วัน
เอา
ยกมือ
บักละ
จีสวัสดีครับก่อนลูกโอ้
ไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
มื้อนี้บักลาคือบ่ได้ไปโรงเรียนลูก
มื้อนี้วันหยังลูก
มื้อนี้ครูไปอบรม
โอ้ครูครูไปอบ้รมโอ้
โอ ครูไปอบรม
วันอาทิตย์ครับ
แม่น
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ครับ ครับแล้วบ่ได้ไปบ่ลูก
วันหยุด
แม่น
ครับ
แม่ บัดนี้ให้แม่ถามเนี่ยบัดลานั่งสมาธิแล้วไปลูกนี่งวดนี้
นั่งไปลูก
ฮะ ลานั่งไปลูก
นั่งแล้ว
บ่เพิ่นบอกว่าจั่งใดลูกเพิ่นบอกว่าจั่งใดงวดนี้
งวดนี้เพิ่นให้ เลข
ให้เลขให้เราบอก
แม่น
เพิ่นให้แล้วบ่ลูก
แม่น
แม่น
เขียนงามๆไหมอีแม่
เว้าแห้งๆโลดลูกเว้าแห้งเลยเฮา
บอกแห้งๆเลย
เอ
เออ
บอก
อตา
คือบอกกับแม่
ตาเพิ่นให้เลข
อือเออ
ครับเออเพิ่น
เออ
เพิ่นให้เลข
ให้เลข
ให้เลข
ตัวใดลูก
อีแม่เอาหยังมาปากฟัน
หึ
เอาเว้าเว้า
อีแม่จัดฟันลูกอีแม่จัดฟัน
เออ อีแม่จัดฟัน
จัดฟัน
โอ้ย
ครับอีแม่คนสวย
อีแม่จัดฟันเนาะ
จัดฟันผมว่ามัน
งามบ่สวยบ่อีแม่สวยบ่เอ้า
อืม
แม่แม่สบาสวยบ่
เอาบัดเขียนเลขให้แม่ดูบัดเอ้าคันนั่งได้แล้วเร็วๆ
เอาเขียน
เขียนได้แม่สิซื้อรถแมคโครมาให้เด้อบาดนี้
เดี๋ยวเนี่ย
อยากได้หยังรถแมคโครบ่
เพิ่นอยากได้รถแมคโครว่าซั่น
อยากได้รถแมคโครบ่เอาสีใดเอาสีใด
พี่น้อง เขียน
เอาสีใดบัดนี้
เขียนตอนสอง
ฮะ
วันนั้นเขียนเจ็ดศูนย์คนใดเจ็ดศูนย์
เออ
เอาสีไหนรถแมคโคร
เอา
รถแมคโครสิเอาสีใดแม่สิซื้อมาฝาก
อยากได้สีไหน
สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูโอ
สีชมพูอยากได้
ตัวใหญ่
้
สีชมพูเขียนเลขก่อนเขียนเลข
เลย เอาเขียนเลขบาดนี้
เขียนเลขให้แม่เลยบัด
เขียนตัวสวยๆเด้อลูกเด้อสวยๆเด้อ
เพิ่นท่าหลายได้บัดนี้
สวยๆสวยๆ
เออ
เขียนดี
เขียนสวยๆ
อืม
อ๋อนี่บ่ลูกให้ตัวนี้บ่
แม่น
โอ้
เอา
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เออ
ให้จักโตนี่ ลูกสิให้จักโตงวดนี่ลูกให้ตัวเดียวบ่
บ่ให้อีกบ่บักหลาบ่ให้อีพ่ออีกบ่
หึ ให้ตัวเดียวบ่หรือให้จักโต
เขียนห่างๆกันก็ได้ลูก
เอา
อ๋อบาดเอาพี่น้อง
เอาเอาสำนันพ่อแล้ว
เอาครับ เอาบักหลา
ลูก
ให้สามตัว
ว่าให้สามตัวเนาะลูกเนาะ
แม่น
ครับ
อืม
งามค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ
ๆอืมบาท
บักหลาอยากได้รถแมคโครอีหลีแม่นบ่
แม่น
โอ้
เออเดี๋ยวอีพ่อสิซื้อมาให้
คันคันอีแม่ถืออีแม่สิซื้อ
คน
เด้อ
แล้วแม่โคสีชมพูมาให้เด้อลูกเด้อ
ชิงลูก คนชิงผมบุญยามยามเลยนะ
ตัวเดียวเลยบ่
แม่เพิ่นเขียนให้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพ่อ
สามตัว
ให้ผม
ศูนย์แปด
สิซื้อมาให้เด้อบัก
ผมอยาก
หนึ่ง
หลาเด้อ
เอารถบดนำ
ศูนย์แปด
เอารถบดนำก็ได้ เอารถบดนำก็ได้
แม่นรถบดอยู่หนทางผมเห็นมันบดดี
ครับ
ครับ
ผมเลยเอามันหมุนหน้าหมุนหลัง
เอาเอาเอารถบดของเหรียญนี่อันรถบดคือมาเฮ็ดทางแม่ซื้อบ่ได้ดิมันคันใหญ่โพดแม่ว่า
โอ้ตัวเดียวกัน
บ่มีรถไปแก้มา
ให้ทางเอาแน่ๆก็ได้คือซ้ำ
เออ
ตัวเดียวกันครับผมไปเอา
รถแบคโฮ ผมนี่
เออ
อืม
ผมไปขอจุดธูปขอเวทก็ได้
รถบด
โอ้
หนึ่งแปดศูนย์
โอ้อีพ่อจุดธูปอยู่ไสโอ้ขนคิงหนูลูก
ด้วย
จะโชค
ขี่รถออกไปเสียนอันผาเต้นเห็นหยังเขาอยู่อยู่ข้างทางนะครับ
เด้อครับเอฟ ซีครับ น้องโออิชิครับ
อ๋อพ่อก็ไปจุดธูปได้ตัวเดียวกันกับน้องเขียนให้นี่บ่
มีเซนส์อีกคนหนึ่งครับ
โอ
หนึ่งแปด้
ผู้เขาถือแสนอะไรแสนแสนสี่แสนห้าแม่
บอกถึงมาแล้วครับ สองงวดนี่เป็นงวดที่สามของน้องแล้วเด้อครับเอฟ
ฮะ
ซี
อืม
ว่าถึกแสนอะไรคนน่ะ
เอาพ่อละลูกพ่อละลูกบ่ต้องเขียนอีกลูกเดี๋ยวอันเดี๋ยวอันจังเขียนเล่นเดี๋ยวแม่ใส่
แสน
พอแล้วพอแล้วสิ
สมุดเขียนเล่นลูก
บ่
โอ้นี่บ่ให้ตัวนี้บ่ลูก
ครับ
แม่น
โอ
แต่ว่าเลขสองตัวได้เก่าเก่า
้
อืม
เลขสามตัวได้หนึ่งแปดศูนย์
โอ้ ค่ะ
จุดถูกยังเว้นเลย
แล้วก็อีแม่ตัวนี้
เขาขี่รถไปอ่ะ
หือ
แต่อีแม่คนนี้
มันมันเห็นอยู่ดอกกันป้ายางอันอยู่ปลายบ้านไปมันจะมีไอ้
แต่ก็ไปบอกกันนี่แม่เนี่ย
โอ้ยพ่อกับแม่ซื้อหยัง
เขาเจ้าเฮ็ดหยังพ่ออยู่หั่น
เต็นท์มีหยังอะนะ เขาเจ้าสิเฮ็ดเฮียนอยู่หั่น
ผมเลยถามเธอ
โอ
บ่ถามหยังซั่นลูก
โอ้ครั้บบานเข้าเจ้าเข้า
ไปเฮ็ดเรือน
ถามอีหยังน้อ
เจ้าจุดธูปขอเนาะพ่อ
เหลงกับอะไร
ขอเจ้าที่
งวดงวดเมื่อกี้เพิ่นถูกบ่คะพ่อ
มีครบแล้ว คันได้ซ้ำตัวเลย
บ่งวด ตะโดนนั่นละ
โอ
อืมครับบ่ต้องเขียนก็ได้
้
เขามากรุงเทพเขาเลยมาขอ
ลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวเอาใบไม้ลูกเอาใบไม้
อืม
เขาได้สามตัวเขาเลยได้ซื้อดิน
ครับ
ได้แสนหา
เอาละลูก
ค่ะ
เจ้าที่อยู่หั่นล่ะนั่งเบิ่ง
เอามาแม่สิเขียนตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเด้อบาดนี้
ครับอ๋อ
น้องเขียนเนาะพี่น้องก็สิเห็นนำกันหนึ่งศูนย์แปดมาแม่เขียนตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเด้อบาด
มา เอามาให้แม่เขียนบ่ ครับ ครับน้องเขียนให้แล้วเด้อพี่น้องเฮาหนึ่งศูนย์แปดครับ
เพิ่นเพิ่นนั่งแล้วเพิ่นวางได้บ่แม่ยายหลังจากที่พวกหนูกลับไปเมื่อหั้นยาย
เพิ่นเว้ากับยาเพิ่นโยยาปทุมมานั่นน่ะ
เออเพิ่นวางได้แน่ล่ะแม่ยาย
เพิ่นว่าให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อบักหลาอึดเงิน หาแตะเงินซื้อข้าวให้ยา
เออ เออหาเงินซื้อข้าวติเพิ่นว่า
เออ ผมผมไปขอเหล็กงามงานไปทุ่มมาก่อน
เอาจะขึ้นไปอีกพ่อสักวันโลกยาเห็นแล้ว
โอ้
ยาเห็นหมู่มาแล้วยาเห็นพี่น้อง
ก็มานั่งนี่ลูกมามานั่งน้ำอีพ่อย
ผมไม่ได้หมายความว่า ผมจะไปขอเหล็กงามงาม
บ่ บ่จังขอได้แล้วนั่งลงนั่งลงทุกคนนั่งลง
เออ นั่งนั่งลงเว้านำเพิ่นก่อนลูกเพิ่นอยากให้หลาเว้า
เลขตัวเดียวกันเลยข้าวเสือย่ายอันมัน
อืม ตาปู่เรือแม่ไปหาปู่เรือไป
แม่บ่ทันละไปแล้วลูกเป็นหยังลูก
แม่บ่ทันได้ไปแล้วลูก
เพิ่นได้ตัวใดก็ครับ
ปู่อือลือเพิ่นว่าหยังลูก
ปู่เรือเพิ่นหามบอกเลขไผคันบ่
อันว่าจุดธูปบอก
ผมน่ะไปจุด
ไปหาเพิ่นน่ะ
โอ้ไปจุดหมอง้เพิ่นเฮ็ดเรือนนี่แม่นบ่
โอ ย ก็ให้แม่ถูกแล้วแม่จั่งสิมีเงินเติมน้ำมันไปหา
ตัวเดียวกับน้องแม่นบ่ครับ
ตัวเดียว
เพิ่น
อีเมีย
ครับ
ครับ
แปดเนาะครับเนาะ
มันคือกัน
เขาผมได้หนึ่งแปด
ฮะ
แต่ผมว่ามันคือกันอยู่
หนึ่งแปดศูนย์ แต่ว่าน้องเขียนให้หนึ่งศูนย์แปดได้อ
อยู่น้ำปูเรือ
เอฟซี
แบบใดลูกคือกันกับปู่อือลือลูก
ครับ ซับกันไปซับมา
ก็ตั้งทีแหละ
ครับผม
โอ้เลขที่ลูกให้นี่บ่
เอ้าตัวเดียวกันเลย
แมน
โอ้
ตั้งทีแหละ
ตุ
คันคันแม่ถือพู้นแหล้วแม่จังสิมีเงินเติมน้ำมันไปหาเนาะปู่อือลือบอกเพิ่นให้แม่ถือเรื่องงวดนี้น่ะ
โทรมาเด้อบักหลาสิพาไป
ยินบ่ล่ะ
โอ
นี่แหละครับ
้ตีบักหลาสิพาแม่ไปบ่
บักหลาสิพาไปปู่ถามหาอยู่นั่งดีๆนั่ง
เว้าดีๆ
บ่
ดีๆปู่ถามหาบักหลา
ถ้าแม่ไปบ่
พาไปบ่ลูก
เอาคันถืองวดนี้แม่สิมีเงินเติมน้ำมันรถสิพาลูกไปให้ถืออยู่บ่นี่
โอเคบ่
โอเคบ่ลูก
โอเคไปนี่
โอเค
ตัวนี้เด้อ
ครับ
ครับ
คันออกตัวนี้แม่สิมาหาพาไปหาปู่อือลือโอเคบ่
ครับบ่
อีเมียฟังฟังเขียน
โอ้
โอ้ยแม่ฟ้าวเขียน
ครับ
โอ้
ครับเขียน
เขียนให้เพิ่นได้นำเนาะลูกเนาะ
เพิ่นว่า
โอเค
เพิ่นว่าโอเค
สิพาไปกินปลาเผาริมโขงพุ่นน่ะไปเนาะ
อืม
จิ้มกับน้ำจิ้มมะขามเลยบ่
โอ
โอ้กินกับ
จิ้มกับน้ำจิ้ม
้ย
น้ำจิ้มมะขาม
มะขาม
นอนโอ้ย
แซ่บบ่น้ำจิ้มมะขาม
อร่อยเด้อเนาะลูกเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
ยิ้มด้วยนี่ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
แม่น กุ้งทอดอืมแซ่บ
โอ้กุ้งทอดกระแซ่บว่าเดี๋ยวแม่
เออยิ้มน้ำยิ้มน้ำ
แม่น
สิพาไปกินให้ถือกงวดนี้แม่สิพามาหาไปหาปู่
เพิ่นเพิ่นเป็น
ยิ้ม
อือลือ
หยังกับปู่เลือถามเพิ่นแหน่
สวยๆยิ้มงาม
เออเอาละ
บักลาไปหยังกับปู่หรือลูก
ปูเลือดทุ่มหัวผม
ปู
ปู่
อืม
เลือทุบหัว
ลูกทุบหัวผมไปหยังไอ้ปู่ลูกคู่ทุบหัวว่ะ
อืม
ปูเลือดให้จะหายเงิน
ปู่ลือสิให้เงินงวดนี้
โอ้
แม่น
ปู่ลือสิให้หลายปานใดลูกงวดนี้
หมายความว่าอะไรนี่ยกขึ้น
ให้เท่าใดเว้าดูลูกให้เท่าใดเพิ่นสิให้เท่าใด
สิบร้อย
เฮ้อ
ให้สิบร้อย
สิบร้อย
สิบร้อยจังไดเนาะบาดนี้หือสิบร้อย
อืมให้สิบร้อย
ใส่ทางใดเป็นหาเป็นสิบดันเฮ็ดไม่ก็ต้องอีแม่คือบ่
ว่าซั่น
นี่มันไม่อ้อยกอไก่ไม่ใส่เลข
อ๋อกอไก่กอไก่
อันนี้มันแมนเหล็กอยู่
ครับ ตัดเลนเอาเนาะพี่น้องเนาะตัดเลนเอาเด้อค่ะ ที่น้องเขียนให้
ไปอยู่ไส
อีแม่ครับกลับ
เพิ่นก็ไปโปรด
ครับ
ไปอีกนะ
ภัยนั่นล่ะ
อันนี้ก็ลูก
กลับไปอีกนะ
กลับไปอีกไง
กลับตัวใดบักละ
ครับแล้วครับ
กลับกลับแล้วครับแม่กลับให้เพิ่น
เออ
กลับแล้วกลับแล้ว
แล้วนี่นี่เอาบักลาถือให้เพิ่นเบิ่งดูบาทนี่
ครับเอฟ ซีเพิ่นสิเก็บเอาตั้งตั้งมาตั้งโชว์
เอาบักละถือเออตั้งสละ
เออต่างโซ่
เออตั้งกันสิลูก
โอ้บอกให้ฮัดกลับบัดนี้
เพิ่นว่าอีแม่กลับไว้เนี่ยว่าซั่นพี่น้องคะกลับเอาเด้อค่ะน้องเขียนให้นะคะประกาศสีแดงนะคะ เนาะ
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับนั่นครับ ที่วงกลมสีแดงนะครับน้องเป็นผู้เขียนนะครับหนึ่งศูนย์แปดนะครับ พี่น้อง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดเนาะ
แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ครับ
เพราะว่ามามื้อนั้นเพิ่นว่าให้เพิ่นได้ก็เนาะแม่เนาะจังมา
เพิ่นว่าเพิ่นได้ก่อนจะกวนเพิ่นหลายเพิ่นเลยวิ่น
จ้ะ
ยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มอีกแล้ว
เออ
เพิ่นเลยปวด
ยิ้ม
ยิ้ม
ประสาท
หัวเราะ
ให้เห็นแขว
เออคือยิ้มสวยแท้
เพิ่นเลยปวดประสาท เพิ่นว่าเพิ่นเลยนอน
อืม จ้ะบัดนี้
ครับ
มื้อนี้เพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นปวด
แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่แม่นบ่แม่หลังกจากที่เพิ่นหนูกลับนะ
นั่งตัว
เออ แสดงว่าได้แล้วแม่นบ่นี่
เพิ่นสิได้แล้วตัว
เออเพิ่นจัง
อีพอครับ
เพิ่นไหว้พระซุมื้อเด้อ
ครับ
ยิ้มยังยิ้ม
ล่ะ
เออ
คักแน่แถวพุ่มปวดพุ่มปวดแก้ม
มันปวดแก้มเออเอา
บักลาปวดแก้มบ่บักลาปวดบักลาก็เศร้ายิ้มตัว
คันปวดแก้มก็เศร้ายิ้มจังก่อนลูก โอ้ย
ยิ้มจนลาปวดแก้มว่าซั่นโอ้ย
เออจังมันเป็นธรรมชาติแห้งเนาะลูกเนาะ เอา
เอาเอาบัดนี้
ท่องไหนมา
เงินไหลกองทองไหลมาว่างได้อีกวัน
เออ
อืม
อืม
จบจบแล้ว
ก็จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วครับ
อ่า
สิหมานบ่งวดนี่เอาสิหมานห
หมาน
หมาน
มานเนาะได้ยินอยู่บ่อีแม่บอกคันคันถืองวดนี้อีแม่สิมาหับเด้อ
อีแม่ครับฝนตกมาแล้ว
โอ้ยฝนตกอะไรอีแม่สิกลับจังไดบัดฮะ
อ่ะเอานี้มาให้พอมา
อืมอืม
เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนลูก
เอาสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะแม่ย่ายค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตลอด
แม่บอกว่ายังแม่จะเขียน
ครับหลังจากเอฟ ซี รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข
ก็เอาไปให้ดูหายแม่
ของ น้องโออิชิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออบอกด้วยโทรหาแม่โทรหาแม่เลยเด้อ
ทางช่องเฮาได้เดินทางขึ้นมานะครับกับน้องเขียนให้เลยนะครับมือนี้น้องบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับน้องเขียนให้เลยหนึ่งศูนย์แปดครับตัวเลขแนวทาง
บ่เคยเขียนเลขเป็น
ก็หวังว่า เอฟ ซี คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วครับ
เขาก็ยังสิไปเขียน
เขียนชัดเจนมากครับหนึ่งศูนย์แปดนะครับพี่น้องก็ลองตัดเลนเอาเด้อครับเด้อครับเอาสุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งลำลำรวยๆสุขๆมันๆน้ำนองโออิชิเด้อครับเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮานะครับตอนนี้
ปกติน้องเขียนเลข
อนุบาลอนุบาลของเขาบ่เขียนยัง
พายุก็เริ่มมา แล้วครับเสียงฝนมาใกล้แล้วนะครับ
โอ้
ขอกราบขอลาพี่น้องทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น้องเขียน